สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมนะครับ Darkmaster TV นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการรี ID แล้วก็ผูก ID แล้วก็แนวทางการ หาตัวละครนะครับกับผู้เล่นใหม่นะประมาณนั้นไปทำกันเลยดีกว่าครับไม่เสียเวลานะครับเนาะอ่ะสั่งให้ทุกคนต้องรู้ก่อนก็คือการรี ID นะประมาณนี้อ่ะ คือกดการตั้งค่ามันจะมี code item แล้วก็ logout นะครับเนาะประมาณนั้นผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะกดเอาไปเลย start กูมันจะมีเชื่อมมันจะมีการ สร้าง ID ด้วย Red Fox Google Facebook PayNow สามารถเลือกได้เลยว่าทุกคนต้องการอะไร แต่ว่า Google Facebook PayNow เนี่ยสามารถผูกกับ Red Fox ได้ สมมติว่าทุกคนจะขาย ID ก็คือ สมมุติทุกคนจะขาย ID แต่ทุกคนผูกกับ Facebook เอาไว้ ก็สามารถ นำRed Fox มาผูกกับ Facebook ได้อีกทีนึง แล้วก็นำไปขายได้มันโดยที่ไม่กระทบกับ Facebook ประมาณนั้นนะครับนะอ่ะอย่างครับ PayNow เนี่ยมันคือ เกตนะครับ หรือว่าผู้รับชมทุกคนสามารถออกเกม ไอ้ลบเกมทิ้งรีเกมใหม่ นะครับ สามารถทำได้ 2 อย่างนี้ ลบเกมทิ้งรีเกมใหม่ เพื่อให้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยหายไปได้ ถ้าทุกคนไม่ได้ผูกเอาไว้นะ ประมาณนั้น วิธีรี ID ก็มีประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วก็วิธีการเชื่อม ID นะ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยวิธีการเชื่อม ID ก็ง่ายมากๆครับ ทุกคนก็แค่เข้าไปที่ ทุกคนต้องการจะผูกนะID ที่ทุกคนต้องการจะผูกนะ ผมจะเข้าไปใน Google เพราะผมต้องการจะผูก Google ผมลืมบอกต้อง ออกเกมด้วยนะ ใช่ออกเกมเข้าใหม่ ผมทำให้ดูเชื่อมเสร็จปุ๊บแล้วออกเกม ตอนนี้ผมเข้า ID เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะเข้า ID เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะออกเกมเข้าใหม่ เนี่ยครับทุกคน พอเราเข้า เกมมาใหม่ปุ๊บมันจะมีขึ้นบอกเรานะครับเนาะประมาณนั้น อ้าวของผมไม่มีอ่ะแต่ว่าของโทรศัพท์มันมี ผมเล่นในคอมมันก็เลยไม่มีมั้งประมาณนั้นแหละ มันก็จะขึ้นให้เราทำการล็อกอินไหมถ้าเรากดสีฟ้า คือเราจะทำการพาเราไปเชื่อม ID ถ้าเรากดสีแดงก็คือมันจะไม่เชื่อมประมาณนั้นแหละ อธิบายเยอะเหนื่อย <laughs> ผมถ่ายคลิปมา3รอบแล้วประมาณนั้น มาดูตัวละครที่ควรรีหาดีกว่าครับเนาะตัวละครที่ควรรีหา ผมจะแบ่งเป็น2พวกนะ พวกแรกก็คือพวกที่ รีตัวกากๆเพื่อปั้นพลังก็จะเป็นพวก ราชเทลึกแล้วก็มิโกะสายฟ้า มิโกะพลาสมาประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยทุกคนนะแล้วก็คืออีกพวกนึงก็คือรีหาตัวเก่งๆแล้วก็จะปั้นให้มันสุดๆนะครับเนาะพวกตัวกากๆเนี่ยมันจะสามารถหาได้ง่ายๆแล้วพวกตัวเก่งๆเนี่ยจะหาค่อนข้างยากนิดนึงซึ่งมา ผมใช้ดู ID ผมก่อน ID ผมก็คือผมปั้น เป็น ซอมบี้แมนขึ้น6ดาวโดยที่ผมไม่ ได้ ใช้อะไรกับมันเลยแค่สุ่มรีหาตัวละครนะครับเนาะไม่ได้ใช้แบบพวก ตัวแปลงร่างเช่นตัวเนี้ยอะ ไอตัวเนี้ย ตัวแปลงร่างเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เลยก็คือผมรีหาเพียวๆเลย นะครับก็เลยได้ซอมบี้แมนมาขึ้น6ดาวประมาณนี้นะครับเนาะไป ควรรีหาตัวซ้ำๆได้เยอะๆนะเช่นผมเนี่ยไอ ID เนี้ยได้ตัวซ้ำเป็นซอมบี้แมนกับโซนิกผมก็ได้ซ้ำเหมือนกันประมาณนั้นก็เลยเล่นตัวมันนะครับเนาะประมาณนั้นตัวที่ผมแนะนำให้รีหานะครับเป็นโกลิบาส ซอมบี้แมนโพลีพิซเนอร์แล้วก็ แรดนะแรดตัวนี้ประมาณนั้น มา ผมจะบอก trick อีกหนึ่งอย่างให้ละกันนะครับก็คือ สำหรับการรี ID นะ4ตัวที่ผมพูดมามันจะมีตัวหนึ่งที่ อีก2ตัวที่หาง่ายนะครับเนาะ ไอโซนิกหาค่อนข้างง่ายครับมันหาง่ายลงมาจาก มิโกะสายฟ้าแล้วก็ ราชาทะเลลึกเลยแต่ว่าตัวมันเก่งไงโซนิกมันต่างกันตรงนี้มันหาง่ายใกล้เคียงกันแต่ว่าโซนิกเก่งกว่าแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนโดเอสเนี่ยซึ่งหาตัวมาได้จากไหนบ้างกิจกรรมตรงนี้จะได้ประมาณ3ตัว เตรียมตรงนี้ สุ่ม150สี150 diamond แล้วก็10 20 ครั้งโกประมาณนั้นก็จะได้ตัวละครมา3ตัวนะครับเนาะใช้ได้เลยสบายใจนะครับเนาะประมาณนั้นตัวละครมันนะ อ่ะโกลิบาสอ่ะผมจะอธิบายตัวความเก่งของตัวพวกนี้แล้วกันนะครับโกลิบาส เก่งยังไงข้อแรกครับคือตัวมันหาง่ายมากง่ายยังไงใช่ไหม แต่ผมแนะนำให้ทุกคนรีหาเหมือนกันนะเพราะว่ายิ่งดาวเยอะจะยิ่งเก่งจำเอาไว้นะในช่วงต้นๆเนี่ยสำคัญมากโกลิบาสได้จากตรงนี้ครับทุกคน นี่7 วันได้ กิจกรรม newbie เศษเยอะได้เยอะมาก7 วันอะประมาณนั้น ต่อไปก็จะเป็น มันจะมีตรงไหนอีกอะอ๋อใช่ จั่ว อีก20เศษ นี้5อันนี้5อันนี้10แล้วก็ได้กล่องเลือก NR ด้วยประมาณนั้น ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคโกลิบาสตัวมันเก่งยังไงตัวมันมี skill ในการหลบหลีกครับ skill ในการหลบหลีกของมันก็คือ passive ของมันนะได้รับเอฟเฟกต์ซ่อนตัวไม่ได้รับความเสียหายสูงกว่า40 30% ของค่า IP สูงสุดจะสามารถซ่อนตัวได้คือไม่มีใครตีมันได้อะแต่มันสามารถโดน damage ได้นะอารมณ์เหมือนมันแค่ยืนตรงนั้นอะแต่ไม่มีใครเห็นมันอะอารมณ์นั้นเลยเว้ยประมาณนั้นเหมือนคุณ เหมือนคุณเล่นตัวละครใส่ debuff ใส่อะมันโจมตีหมู่ใช่ป่ะมันก็จะโดนมันเหมือนกันแต่แค่ไม่สามารถล็อกเป้าเป็นมันได้ อารมณ์แบบตีเดี่ยวใส่มันไม่ได้แต่ตีหมู่ใส่มันได้อะเพราะว่าตัวมันตีหมู่มันตีทั้งหมดไงประมาณนั้นละกันนะครับเนาะ โอเค แล้วก็ตัวมันสามารถสร้าง debuff ได้นะครับทุกคนเนาะ โจมตีหมู่ มันโจมตีทั้งหมดไง 6 ตัว แต่ว่ามันสามารถสร้าง debuff ได้ 70% คือ 6 ตัวนั้นอะโอกาส 70% ที่จะสร้าง debuff นะครับเนาะถ้า debuff เลย เช่นตัวนี้โดน ตัวนี้ไม่โดนบ้างก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่าตัวนี้ ก็รีหา มันควรรีหา มันก็เก่ง ซอมบี้แมนครับ ตัวนี้เก่งไง ตัวนี้ผมใช้แบกนะ ใช้แบกทีมผมเลย เพราะตัวมันสามารถ ยืนได้นะครับเนาะ ยิ่งมัน HP ต่ำนะครับ ยิ่ง HP ต่ำ มันจะยิ่งแรง และสามารถมีไม่ย่อท้อ1 turn ในทางเกม เอ้ย1 turn นะครับ ได้1เกม เช่นสมมติว่ามันโจมตีใกล้ตายใช่ป่ะ มันจะยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันจะยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ1 turn โดยที่ไม่ตาย มันเจ๋งกว่าไม่ย่อท้ออีกอ่ะ ตัวเนี้ย แถม ulti มาลดเลือดตัวเองด้วยนะครับเนาะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกอ่ะ ตัวมันยืนได้ อย่าไปซีกับมันเลย ก็ตัวมันทำ damage ได้นะครับ โจมตีเดี่ยว แล้วก็หักเลือดตัวเองไป เพื่อทำ damage ใส่ศัตรู อารมณ์นั้นอะประมาณนั้น อีกตัวนึงก็เป็น Puli Prisoner ตัวนี้ครับ เก่งยังไง มันจะสร้างโล่ให้เพื่อนได้นะครับ ตัวเป็นตัวสาย support นะ โล่มันอึดไหม ผมว่าโล่มันอึดอยู่นะ เพราะว่าผม ตัวนี้ผมอัพมันน้อยมากเลย แต่มันสามารถยืนคู่กับซอมบี้แมนผมได้แสดงว่าตัวมันค่อนข้างอึดมากๆครับ ผมแนะนำนะ ส่วนตัวแรกตัวนี้ผมลองเล่นในอีก ID หนึ่ง มันเป็นตัวที่ทำเป้า มันทำแบบ ไอ infestation เนี่ย ไออันเนี้ยมันเหมือนเป็นสถานะมึนงงมั้ง ไม่แน่ใจ แต่ว่า สถานะเนี้ย มันทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นอ่ะ เป็นสีดำๆกลมๆรอบๆอ่ะ ประมาณนั้น ผมจำได้อยู่ ไม่รู้ใช่เปล่านะ ประมาณนั้น โกลิบัสทำได้ไหมโกลิบัสก็ทำได้ ใช่ป่ะเนี่ย ทำได้เหมือนกันนะครับเนาะ ประมาณนั้น ตัวละครทุกคนแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยว่าคุณชอบตัวละครไหนนะครับ เช่นชอบโกลิบัสก็รีหาก็ได้ เพราะตัวพวกนี้มันเก่งกาจใกล้เคียงกัน ตัวเนี้ย แบกได้ ตัวนี้ก็แบกได้ ตัวนี้อาจจะแบบช่วยเพื่อนแบกได้ แต่ว่ามันแบกด้วยตัวเองมันเองไม่ได้นะ แต่ช่วยเพื่อนแบกได้ ตัวนี้ก็ทำ debuff ได้ค่อนข้างสุดนะครับ แถมอึดด้วยผมชอบมาก นะครับนะ โอเค ประมาณนั้นละกันเนาะ อ่ะ ก็คลิปนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย